สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ถอนไม้ส่งลูกค้า1ต้นนะครับ เป็นไม้ ชวนชมบอนไซนะครับเนี่ยก็เข้าลวดไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบต่อไปก็พุ่มน่าจะแน่นแล้วนะครับต้นนี้นะ ลูกค้าบอกชอบรากสวยๆนะครับก็เลยจัดให้เลยนะครับต้นนี้นะครับ โครงสร้างสวยเนาะเอาไปใส่กระถางแบนๆ ใส่นะครับอย่างเช่นพวกนี้นะครับบ่าวท๊อปจะทำไม้สไตล์ไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราจะทำที่เรายกไหวเนาะถ้าเราทำใหญ่เกินไปนะครับมันจะ ยกยากเคลื่อนย้ายลำบากนะครับแล้วก็เวลาจัดส่งนะครับเพื่อนๆอยากขอแบ่งเนาะมันลำบากต่อการจัดส่งมากๆเลยนะครับ ก็เลย บ่าวท๊อปก็เลยชอบทำอ้วนๆเตี้ยๆแบบนี้นะครับเป็นทรงซูโม่นะครับเป็นบอนไซเตี้ยๆอ้วนๆนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงสไตล์นี้ก็ฝากติดตามบ่าวท๊อปด้วยนะครับ